ครับผม สวัสดีครับ พี่น้อง นี่ครับ มาอัปเดตข้าวครับ นาข้าวครับผม ตอนนี้ข้าวก็เริ่มแทงรวงออกมาแล้วครับผม พี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่ครับ สูงท่วมหัวลิบ หม่องงามก็งามครับพี่น้อง หม่องบ่งามก็คือว่านั่นแหละครับ อันนี้หม่องนี้เป็นนาดำเลยครับ ต้นนี้เป็นนาดำ ตอนนี้ก็เริ่มสิแทงรวงออกมาแล้วครับ ครับผม มาอัปเดตครับผม อันนี้เขาหม่องที่ดำไว้ครับ นี่ครับ งามบ่ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องซอยเบิ่งเด้อครับ มันก็มีหม่องงามหม่องบ่งามนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ อันที่ดำไว้ครับผม บ่ทันได้มาเกี่ยวหญ้าครับผม เริ่มสิฮกอีกแล้ว ฝั่งนี้สิได้ที่ดำไว้ครับ ทางนี้ข้าวกบม่วง นี่ครับ นาที่ดำไว้ครับผม มันสิอยากห่างเนี่ยครับ <coughs> ครับผม เป็นจั่งใดครับพี่น้อง งามบ่ โอ้ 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 ไปแล้วพุ้นนะ พุ่นครับ ยาวไปพุ่นแหละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ